Okay. Huh.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ETC ครับ
ETC นะครับ วันนี้เรามาฝากเพลงใหม่นะครับ ซิงเกิลล่าสุดจาก ETC ชื่อว่าใครนิยามนะครับ
เป็นเพลงที่เป็นซิงเกิลที่ 4 ของอัลบั้มที่มีชื่อว่า Push นะครับ ซึ่งเป็นอัลบั้มที่เราเริ่มต้นด้วยมินิอัลบั้มตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตอนติดน้ำท่วมไปนิดนึง ตอนนี้เราขยับขึ้นมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่งกับ เพลงช้าที่หลายๆคนรอคอยนะครับจาก ETC นะครับ ซึ่ง ETC ก็มีเพลงในสต็อกเยอะทีเดียว เราก็เลือกเพลงนี้มานะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบ
เราเลือกเพลงนี้มาให้ฟังเป็นถือว่าเป็นเปิดตัวภาค 2 นะครับ ของอัลบั้ม Push ปีนี้ อยากจะให้ค่อยๆติดตามกันนะครับ ETC ส่งเพลงนี้เป็นเพลงแรกใครนิยาม ซึ่งเรามีอีกหลายเพลงที่เราชอบกันมาก แล้วก็ รอไม่ไหวละอยากจะให้ฟังกันนะฮะ สำหรับตอนนี้ถ้าอยากจะฟังเพลงนี้แบบถูกกฎหมายนะครับ
ครับผม
ก็กดไปที่ดอกจัน 248 8884 แล้วกดโทรออกนะครับ
8 8 8 4
ก็จะได้รับทั้งเต็มเพลงแล้วก็เสียงรอสาย ใครโทรมาก็จะเป็นเพลงนี้ ส่วนช่องทางในการติดต่อพวกเราท่านในโลก โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ก็ไปที่ facebook.com
Facebook /etcband
etcband แล้วก็มี Twitter @etcband แล้วก็อยากจะดูมิวสิกวิดีโอคลิปต่างๆที่
ครับผม
YouTube ก็ไปที่ The ETC Band นะครับ ไปลงทะเบียนเป็นแฟนกัน
ใช่แล้วก็จะมีคลิปต่างๆ คลิปที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตคลิปส่วนตัว หรือว่าคลิปเบื้องหลังการทำงาน
คลิปการทำงานในห้องอัด
ใช่ครับผม ใครที่อยากจะรู้จักพวกเรามากขึ้นนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ มีทั้ง MV แล้วก็มีทั้งชีวิตของพวกเราด้วย ถ้าใครอยากติดตามชีวิตของเรานะฮะ